Happy Halloween ค่ะทุกค
Happy Halloween
น
อย่าเข้ามานะ ฉันมีไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์นะ
นี่ฉันมี Dr.Choice นะจ๊ะศักดิ์สิทธิ์กว่า นี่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 สำหรับฮาโลวีนปีนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเราจะต้องมีเทศกาลการ Trick or Treat นะคะ ซึ่งส่วนมากเขาก็จะใช้ช็อกโกแลต ใช้ลูกอมหรือว่าของหวาน ซึ่งของเราเนี้ยเราไม่สามารถให้น้องหมาทานได้นะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาชวนทุกคนนะคะ ตกแต่งหน้าเค้กนะคะ ในวันฮาโลวีนให้มันดูแบบว้าวมากๆ เพื่อที่จะเอาไป Trick or Treat ให้กับน้องหมาของเรานะคะ ใช่ไหมคะแม่ชีเน็ต
ใช่ครับเชฟขนมตาลก็อย่างตัวแรกนะครับที่เราเอามาตกแต่งเค้กให้กับน้องนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์จาก Dr. Choice นะครับเป็นขนมขัดฟัน
ค่ะ
ที่พัฒนาสูตรร่วมกับคุณหมอฟันนะครับก็จะช่วยลดคราบหินปูนในช่องปากนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับใส่ฟอสไปด้วยนะครับก็จะช่วยบำรุงระบบทางเดินอาหารครับน้องขนมตาล
รูปร่างแบบนี้เลย ว้ายกลัว และก็อย่างที่สองนะคะ ที่เราจะเอามาใช้เป็นส่วนผสมในการตกแต่งเค้กวันนี้ก็คือเรมี่นั่นเองนะคะ มี 4 สูตรเลยนะคะ ซึ่งส่วนผสมหลักของเรมี่นะคะ ก็จะมีเนื้อไก่ 100% นะคะ แล้วก็มีปลาทูน่า แล้วก็ยังมีปลาอะไรคะ
ปลาทะเลจากธรรมชาติ
นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือตกแต่งเค้กกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่านะคะ ด้วยเรมี่นะคะ สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่เสริมระบบย่อยอาหารนะคะ เอานี่นะคะ เนื้อ นี่ อาหารเปียกเรมี่นะคะ ใส่ลงไปในภาชนะนะคะ รอบๆเค้กค่ะ
หลังจากนั้นนะเราแต่งกันต่อเลยดีกว่านะครับเราจะใช้มูส
ได้ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันต่อ
ของเรมี่นะครับ
เป็นสูตรอะไรคะ
ซึ่งทำมาจาก ปลาแซลมอนนะครับซึ่งเป็นเกรดเดียวกับของ human นะครับของคนกิน
เกรดเดียวของฮิวแมนเลยเหรอคะ
ใช่ครับของ human นะครับก็คือเป็นสูตร digestive system นะครับเป็นสูตรบำรุงระบบทางเดินอาหารนะครับก็เดี๋ยวเราจะเอามาตกแต่งนะครับตรงบริเวณด้านบนนะครับแล้วก็ด้านรอบข้างนะครับ
โอเค เพิ่มความน่าทานให้กับเค้กชิ้นนี
เพิ่มความน่ากิน นี่ก็จะเป็นแบบว่าเป็นมูสที่มีความเหลวนะครับแล้วก็กินง่ายนะครับแล้วก็อร่อยนะครับ
้ สำหรับเค้กตัวนี้นะคะที่ทุกคนเห็นเนี่ย เค้กตัวนี้เนี่ยสามารถหาซื้อได้ที่เพทช็อปโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อทุกสาขาเลยนะคะ ซึ่งเป็นเค้กที่เหมาะสำหรับสัตว์เลี้ยงด้วยนะจ๊ะ หมาแมวทานได้หมด ไม่ต้องกลัวอันตรายนะคะ
จากนั้นครับเรามีท็อปปิ้งนะครับที่เป็นขนมขัดฟันของ Dr. Choice นะครับซึ่งเป็นท็อปปิ้งที่ช่วยขัดฟันนะครับแล้วก็มีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนด้วยนะครับช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะครับใส่เข้าไปนะครับตกแต่งเพื่อความสวยงามนะครับ
ค่ะ ตักให้สวยใช่ค่ะ โอเค เอาเป็นรูปดาวเหมาะกับการขัดฟันเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการ DIY เค้กที่จะไป Trick or Treat ให้กับน้องหมาในเทศกาลฮาโลวีนด้วย ส่วนผสมของ Dr. Choice แล้วก็ Remy นั่นเองนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะเอาไอเดียการ DIY หน้าเค้กแบบนี้ไปใช้ในเทศกาลฮาโลวีนนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อสินค้าทั้ง Dr. Choice แล้วก็ Remy นะคะ ได้ที่ Pet Shop โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อทุกสาขานะคะ แล้วก็ยังมี
Thonglor Pet Shop ออนไลน์ที่ให้บริการทุกช่องทางด้วยนะครับ
นอกจากนี้นะคะยังสามารถสั่งซื้อได้ทาง Grab Robinhood Line Man Shopee Lazada นะคะ ได้เลย Happy Halloween
Happy Halloween <laughs>